ผมว่า อี พี นี้เนี่ยพิเศษมากสำหรับใครก็ตามที่เป็นสายรักต้นไม้ โดยเฉพาะต้นไม้สายพันธุ์แปลกๆ แล้วชอบเดินสวนจตุจักรในวันอังคารพุธพฤหัส ผมบอกเลยนะว่าคลิปนี้ Exclusive ผมอยากจะใช้ชื่อ อี พี นี้ว่าแนะนำให้ได้รู้จักกับสวนสั่งทำ
อ่ะ
คือเหมือนกับเป็นเป็นออเดอร์ที่จะต้องแบบว่าเพาะหรือว่าสั่งทำให้เหมาะสมกับ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
landscape ต่างๆ ที่ถูกสเปคเอาไว้
อืมอืมอืม
ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นสวนที่ ผม อาจจะไม่ได้แบบมีดีไซน์อะไรไว้ แต่อยากจะได้ไม้แปลกๆ ผมไปเดินจตุจักร ผมต้องแวะร้านนี้และต้องได้
อืม
ไม้สายพันธุ์แปลกๆ ที่บางทีตอนนี้มันกลายเป็นสายพันธุ์ที่ไม่แปลกไปแล้วเนี่ย
อืมอืม
เจ้านี้แหละเป็นคนเริ่มต้น
ไม้ที่เนี่ยจะเป็นไม้ทดลองหมด
อือฮึ
แล้วทดลองว่าเพราะว่าเราดีลกับพวก architect ใช่ไหมเราทดลองว่ามันต้องได้สเปคตามนั้น จากนั้นเราก็
อืม
keep เก็บเอาไว้ แล้วพอมันมีงานมาเราก็จะมาดูว่าเฮ้ยงานเนี้ยเหมาะกับไม้ตัวนี้ตัวนี้
อ่า
แล้วเราก็จะเสนอ architect architect เฮ้ยแบบตรงโอเคเขาก็จะลงในแบบแล้วเราก็จะสั่งเราทำแล้วเราค่อยทำออกมา แล้วพอเราทำออกมาเสร็จปุ๊บเนื่องจากว่าเราทดลองแล้ว
ครับ อ่า
มัน easy มันเลี้ยงง่าย
อ่า
ใช้ดี มันสักพักหนึ่งมันก็เต็มตลาดเยอะอะจริงๆมีมีมีหลายตัว
นะ แม้กระทั่งอะไรนะหญ้าน้ำพุ
ยาอายาน้ำพุยาแดงก็เราเราก็เราไม่กล้าพูดว่าเราคนแรกนะแต่เราก็น่าจะเป็นคนแรกๆอ่ะอ่าอ่าคนแรกๆอ่ะนะครับก็อาจจะมีคนเอาเอาเข้ามาก่อนแต่
อ่า คนแรกๆแล้ว นะครับ อ่า เข้าใจได้อันนี้อะไรครับ
ครับ อันนี้เป็น eyeball eyeball คือผักคาดหัวแหวนชนิดหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันเป็น herb สามารถกินได้
ครับ
แล้วกินเสร็จมันจะมีรสชาที่เข้ามาใส่ในหมาล่า ในพริกหมาล่านะครับ
อ๋อ
ก็คือตัวนี้ พอชิมไปปุ๊บปากคุณปากคุณจะชาเหมือนไปหาหมอหมอฟันเออเหมือนไปหาหมอฟัน
ลิ้นชา หมอฟัน
แต่มันชาประมาณสักสองสามนาที แต่ว่าเวลาเราใส่ในอาหารมันก็จะแบบเผ็ดเผ็ดแบบชาๆนิดๆอ่าหมาล่าหมาล่า
อาอาเหมือนมาล่า เกือบแล้วเพราะเมื่อกี้กำลังว่าจะขอชิม แต่กำลังคิดว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะต้องมีอย่างอื่นให้ชิมแน่นอนงั้นขอไว้ก่อนนะฮะ
เออ อย่างเงี้ยเป็นหญ้าถอดปล้องที่ ที่มันแตกอ่ะ
อ่า
จริงๆอ่ะ horsetail เมืองนอกอ่ะที่เราเห็นในตามสารคดีอะไรที่มันขึ้นมาแล้วฟูแน่นๆอ่ะ
ครับ ครับ
สวยมากแต่ว่าพวกนั้นน่ะชอบหนาว
อืม
เลี้ยงเมืองไทยไม่ได้
ครับ
แล้วก็ไอตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวของญี่ปุ่น
หญ้าถอดปล้องเนี่ยเราจะคุ้นเคยกันนะมันจะเป็นป้อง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 
เป็น
แต่อันเนี้ยมันแตกเป็นแฉกๆ ซึ่งเป็นญาติของเขานั่นแหละ
อ่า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 
แต่ว่าก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง คุณสาธิตเนี่ยเป็น shortcut สำหรับคนที่อยากจะปลูกไม้อะไรที่มันแปลกๆเก๋ๆนะ ผมเองเนี่ยได้ความรู้จากแกเยอะ เวลาที่ไปก็จะไปหลอกถาม
อ๋อ
แล้วก็จะแบบว่า เอ้ยต้นนู้นนี่ก็เอามาเลี้ยง
นะครับ
แต่ผมบอกเลยนะว่าคลิปนี้ Exclusive เพราะว่านี่คือคุณสาธิตยอมเปิดเผย อ่าเขาเรียกว่าอะไร โรงเรือนซึ่งแอบเพาะเอาไว้ แล้วก็อย่างที่บอกคือยังไม่ได้แบบว่าต้องการฟอร์มที่มันพร้อมเต็มอิ่มในการที่จะออกไปโชว์สู่สายตา แต่ว่าให้เห็นเบื้องหลังหรือว่า behind the scene ของการทำอ่าการเพาะไม้
ปกติแล้วอะถ้าตามรีสอร์ทที่ที่ให้เราเข้าไปดูอะนะครับ หมายความว่าจะให้เราเป็นเป็น
ครับ
plant plant designer นะครับ เราก็จะไปก่อน แล้วเราจะไป collect ต้นไม้รอบๆรีสอร์ท
อ่า
เราจะใช้ไม้ที่รอบอยู่รอบๆรีสอร์ทเนี่ยแต่ว่าเราไป collect มาทดลองก่อน หนึ่ง ปี
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้อันนั้นอะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปในรีสอร์ทนั้นคือไม่เอาเอเลี่ยนเข้าไปหมดอะเพราะว่าไม่งั้นคุณไปทุกรีสอร์ทแล้วหน้าตาเหมือนกันหมดอะ
อ่าฮะ โอเคอันนี้มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของไม้ที่มันเติบโตได้ดีในแถบนั้นด้วย
ใช่ไหม อ่าอ่าดัง อ่าใช่ใช่ใช่รีสอร์ทตรงนี้มีต้นนี้เป็นวัชพืชต้นนี้เป็นพืชถิ่นต้นนี้ แล้วพอเราเลี้ยงในสภาพดีมันงาม
อืม
เราเอามาจัดสวน พอไปรีสอร์ทนี้เราก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละรีสอร์ทและแน่นอนคือมันเลี้ยงง่ายแน่นอน เพราะว่ามันมันเป็นพืชพื้นถิ่น
มันเป็นพื้นอ่า
ใช่ใช่ใช่อะอย่างไม้พวกเนี้ย
ครับ
ไม้อย่างไม้พวกเนี้ยเป็นไม้ที่ที่เราเอ่อทำการทดลอง
อ๋อ ครับ
ก็คือเป็นไม้ไม้ที่อย่างดูดูในรอบๆเนี้ย
ครับ
เพราะบ้านในกรุงเทพอะมันร่มมากอยู่แล้ว ตามคอนโดตามอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ใช่ใช่
ดังนั้นเราอยากจะทดลองว่าไม้แต่ละอย่างเนี่ยมันปลูก
มันปลูกร่มได้ไหม
ร่มได้ขนาดไหน
อืม
ลูกค้าถามเราก็ไม่แน่ใจ เราก็เอาเครื่องวัดแสงไปวัดหน้าหน้างาน
ฮะ
จากนั้นเราก็เอาเครื่องวัดแสงมาวัดตรงนี้ เราก็เฮ้ยสแลนชั้นเดียวไม่พอสองนี่สแลนสามชั้นนะ
นี่คือการออกแบบเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าถ้าเกิดไปบ้านในกรุงเทพแสงน้อย ต้นแบบนี้อยู่ได้สภาพไหน
ใช่ ใช่ใช่
เราจะได้ตอบเขาได้แล้วก็เลือกได้ว่าจะใช้สายพันธุ์อะไร
คือ อ่าหนึ่งก็คือถ้าเผื่อเป็นงานที่ที่เรามีเวลาเราอยากทำแบบนี้ทุกงาน
อืม
ถ้าเข้ามาดีลกับเราก่อนมาติดต่อเราก่อน ตั้งแต่ในขั้นตอนออกแบบเราก็จะทำการทดลอง
ครับ
ทำการทดลองแบบนี้ให้ทุกคนนะครับ
อืม
แต่ว่ามีบางมีบางอย่างที่เราทดลองแล้ว เราเห็นปุ๊บโอเคใช้ได้เราก็ใช้ไป แต่อันเนี้ยก็คือเราอยากจะ
อืม
mix เป็น panel แบบนี้
ครับ
เราก็ต้องทดลอง mix แบบนี้เราก็จะต้องเลือกต้นไม้ว่า mix รวมกันแล้วว่าเป็นยังไง
อ่า
นะครับแล้วก็
แล้วเราก็มา select อีกทีหนึ่งว่า
ใช่ใช่
เอ้ย อันนี้เหมาะกับอันนี้ ไอ้ตัวนี้บ้านผมมี
ใช่ใช่
Giant Grape Ivy
ใช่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 ครับ
ใช่ไหมฮะ ตัวนี้นี่แบบโอ้โห ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในที่ทางของมันนี่คือมันดกสวย
อ่าข้อดีของตัวนี้ก็คือร่มมากอยู่ได้
ครับ
แดดจัดอยู่ได้
อืม Giant Grape ตัวเนี้ยมันเป็น Ivy ที่เอาจริงๆมันสายพันธุ์มันมาจาก
มัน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 ไม่ใช่มันไม่ใช่ไอวี่หรอกนะแต่อ่าอ่าประมาณว่าอะไรที่ออกดอกทุกวันฝรั่งก็เรียกประมาณเดซี่ถ้าหน้าตามันดูดูดูเป็นหญ้าหญ้าดูเป็นดอกเล็กๆขาวโดยเฉพาะขาวเหลืองอ่ะ
แต่เขาเรียกชื่อมันไงอ่า อ่า อ่าฮะ
ทุกอย่างเดซี่หมดอ่าแล้วก็อะไรที่มันเลื้อยยุ่งยุ่งเลื้อยเละๆแบบ
เป็นเดซี่หมด อา อา
ไอวี่หมดอะไรเงี้ยอ่าอ่า
ไอวี่อ่าแต่อันนี้ก็คือเนื่องจากว่าใบเขามีความ
อ่าอ่า
ใหญ่ก็เลยได้ชื่อว่า Giant Grape
อ่า Giant Grape Ivy ตัวเนี้ยอยากโม้นิดนึงคือประเทศไทยอ่ะคนส่วนใหญ่จะรู้จักต้นตีนตุ๊กแกใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อะไรที่ไต่กำแพงเรียบๆได้นอกจากตีนตุ๊กแกแล้วคนคนทั่วไป
จะจะไม่รู้จักละอ่า
นึกนึกไม่ออกนึกไม่ออกจริงๆที่เนี่ยตะกี้เราเดินมาเนี่ยมีต้นที่ไต่กำแพงได้ที่เหมือนตีนตุ๊กแกอย่างน้อย
ตัวนี้เหรอ
สี่ห้า อย่างที่เราเดินมาแล้วแต่ว่าไม่ได้โม้อันเนี้ยจะเป็นตีนตุ๊กแกของของไต้หวันซึ่งมันอ่ะสามารถที่จะเลี้ยงเป็นห้อยเลี้ยงคุมดินแล้วก็สามารถไต่กำแพงได้แล้วตัวเนี้ยเวลาไต่กำแพงเนี่ยสมมุติคุณมีกำแพงที่เป็นที่เป็นก้อนอิฐแข็งๆ
เกาะกำแพง เอ๊ะอันนี้น่าสนใจ ครับ
พอมันไต่เสร็จปุ๊บมันจะมีความหนานุ่มมันจะเหมือนกับคุณ ก้อนนั้นทั้งก้อนเหมือนไม้
ถูกแรปด้วย
อาถูกแรปแล้วมันจะเหมือนไม้ตัดแต่งมันจะดูมันจะดูไม่ออกว่ามันเป็นวัสดุแข็ง
อ่า อ่า
ดังนั้นในอนาคตคุณทำโครงสร้างทำอะไรมันจะเหมือนพุ่มไม้เลยแต่จริงๆข้างในเป็นปูนเพราะมันมีความหนา
ครับ อืมอืม
มันจะหนาประมาณ สองสาม นิ้วออกมาเออแล้วมันก็จะไต่กำแพงเรียบๆขึ้นไปได้เออ
ครับ ความหนาสองสามนิ้วคือความหนาของพุ่ม
ใช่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 หนาออกมาคุณก็ตัดแต่งตามปกติได้จะตัด
อ่า และอันนี้ใช้ชื่อว่าอะไรครับ
ก็ยังไม่ได้ก็จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ขายอะไรกันมากมาย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ เหรอฮะ
พอดีมาถึงก็เลยเออตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำขายออกไป
เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจนะ
อย่างพวกเนี้ยตอนเนี้ย คือเนื่องจากว่าไปเราเห็นที่ต่างประเทศมีสวนซักคูเลนต์ใช่ไหม
ใช่
แล้วเมืองไทยอ่ะมันไม่เคยมีสวนซักคูเลนต์อ่าอ่า
สวนซักแลนก็คือไม้อวบน้ำซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าเป็นเพราะบ้านเราเนี่ยฝนมันหนักเกินไปหรือเปล่า
ใช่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 
มันก็เลยมีโอกาสเน่าง่ายอย่างนี้มีวิธีแนะนำยังไงดีอะครับ
คือคือ ครั้งแรกเลยที่ผมไปเห็นต่างประเทศ ไม้ที่ที่เป็นสวนซักคูเลนต์อ่ะนะครับ
ครับ
เนื่องจากเราไม่เคยเห็นที่เมืองไทยใช่ไหมไปถึงปุ๊บเราก็เกิดอาการบ้าคลั่งมากคือมันสวยมากเราอยากปลูกกลับมาเมืองไทยปุ๊บเราก็
อืม
ไปที่จตุจักรร้านตะบองเพชรเยอะแยะซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าที่หน้าตามันสวยเราก็จัด
ครับ
จัดเสร็จปุ๊บ พอหน้าฝนมาปุ๊บฝนตกโครมนึงตาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ หอยทากเดินมากินจ๊อบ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 หมด
<laughs>
เหลืออยู่ประมาณเหลืออยู่น้อยมากเหลืออยู่สองชนิดก็คือ ตระกูลอะโลอันนี้คือตระกูลอะโลกับตระกูลยูโฟเบีย
อ่าฮะ
ผมว่าเฮ้ยยูโฟเบียกับอะโลหอยทากไม่กินฝนตกไม่ตายเราก็ไปเปิดตำราไออะโลมีอะไรบ้าง
อืม
ยูโฟเบียมีอะไรบ้างแล้วเราก็ปรากฏว่าเฮ้ยอะโลมีสายพันธุ์ที่หลากหลาย
ครับ
เราก็ซื้อมาแล้วเราก็ผสมหมดเนี่ยกับอีกโรงเรือนเป็นแถบๆเนี่ย
อ่า
คือเราผสมเองหมดเพื่อในอนาคตข้างหน้าเราจะจัดสวนซักคูเลนต์เพราะว่าจริงๆแล้วสวนซักคูเลนต์เอ่อพวกไม้อวบน้ำเนี่ยใช้น้ำน้อยแล้วก็ใช้พื้นที่น้อย
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าผมคิดว่าโลกเราอ่ะไม่ค่อยมีน้ำหรอก
อืม
แล้วเวลาจะจัดสวนจัดอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะต้องเน้นความประหยัดน้ำกับอีกอย่างนึงก็คือพวกนี้อยู่ vertical garden ได้ อันนี้ทำหนึ่งก็คือสนองกิเลสตัวเองสองก็คือดูทิศทางในอนาคตว่า อืมในอนาคตข้างหน้าหนึ่งคือสวนซักคูเลนต์
ครับ
ประหยัดน้ำแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่แปลกตา อันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ขายเลยนะ คือทั้งหมดทำเล่นแบบอย่างบ้าคลั่ง
อืม แต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณสาธิตบอกว่าเอ้ย
อ๋อก็
เพาะไว้ให้หน่อยหรืออะไรก็ว่าไป
อ๋อก็ที่ อ่าที่ที่หน้าร้านก็มีขายนิดๆหน่อย
ครับผม ตัวนี้จริงๆมันเหมือนเป็นวัชพืชไหม
ๆตัวเนี้ยเอามาจากญี่ปุ่น
ครับ
ในอดีตก็เคยเอามาหลายครั้งแล้วนะ แล้วก็แล้วก็เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงตายเลี้ยงตายเลี้ยงยาก ครั้งหลังสุดเลยที่มัน work ก็เพราะว่าสมัยก่อนเราเอามาแล้วเราก็ใช้ปักชำเอา แต่พอหลังสุดแล้วอ่ะเราไม่ได้ปักชำเราให้มันติดเม็ดแล้วร่วงขึ้นเอง
พวกนี้มันจะปรับตัวได้ง่ายกว่า
ดีดีกว่าดีกว่า แล้วในในที่สุดมันก็โอเคอะตอนนี้ก็ดูแบบ ร้อนขนาดนี้มันประมาณนี้ก็ก็ยังโอเคอะนะครับ
ยังโอเคเลย วันที่เราคุยนี่ประมาณ สี่สิบ องศานะ
<laughs>
ไอ้ที่เห็นเราเดินยิ้มยิ้มกันอยู่เนี่ยฮะ ผมชอบหญ้าอย่างหนึ่งคือเวลาที่ลมพัดเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกนุ่มนวลความพริ้วทำให้สวนของเราเนี่ยมันดู ไม่เขาเรียกอะไร ไม่เป๊ะจนเกินไป
อ่าอ่าอ่านึกถึงต้นไม้ที่เราตัดแต่งเป็นพุ่มกลม
ครับ
เรียบแป้สนามหญ้ากรีนมาก
ครับ
พอคุณนั่งชิลๆถือกาแฟมาแก้วหนึ่ง
ครับ
เห็นใบไม้ร่วงอยู่ที่สนามหญ้าสามใบ คุณหงุดหงิดใจไหม
เออก็จะรู้สึกว่า
คุณจะรู้สึก เอ้ย ฉันจะต้องเดินไปเก็บ
ฉันกินกาแฟต่อไม่ได้แล้วต้องไปเก็บ
อ่า อ่า แต่ถ้าเกิดไม้เป็นหญ้าๆมีหลาย ๆ อย่าง ใบไม้ร่วงสามใบร่วงอีกสองใบก็ไม่เป็นไรมัน
มัน feel ธรรมชาติ
ลุกลุกธรรมชาติ
อืม
ดังนั้นมันก็จะให้ feel ผ่อนคลาย ตัวเนี้ยชื่อ Stipa tenue แต่สำหรับผมมันคือทดลองไม่ผ่าน เนื่องจากว่าพอหน้าฝนแล้วมันตายเยอะนะครับ
มันดูแลยากยังไง
คือเนื่องจากว่าใบมันอะเล็กมากใบมันแทบจะเรียกว่า
ครับ
โอ้โหมันเส้นแบบมันมันใหญ่กว่าเส้นผมหน่อยเดียวอะนะครับ
เป็นเส้นอย่างเดียวเลยนะ อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยเวลาฝนตกหน้าฝนเนี่ยนะครับ พอฝนตกแล้วเหมือนกับผมเราอะมันจะรวบ
อ่า
อ่ะสมมุติเวลามันเปียกน้ำมันจะไม่ฟูแบบนี้นะมันจะมันจะอุ้มน้ำเป็นนึกนึกออกไหมน้ำจะอุ้ม
อ๋อ
กับอีกอย่างหนึ่งเอกลักษณ์ของมันก็คือมันจะอยู่พร้อมกับส่วนที่เป็นใบแห้งด้วย
ครับ
คือมันจะไม่อยู่เดี่ยวๆนะ Stipa tenue มันจะมีใบแห้งปนแบบนี้ตลอดเวลา
อ่า ครับ
พอฝนตกปุ๊บใบแห้งมันก็จะอุ้มน้ำพออยู่เมืองไทยมันอุ้มน้ำนานมาก เกิดฝนตก สามสี่วันติดกัน
เน่าอีก
มันก็จะเน่า
อืม
นะครับ ก็เลยก็เลยต้องบอกบอกลูกค้าว่า ถ้าสมมุติว่าคุณจะเลี้ยง
ฮะ
คุณเลี้ยงอย่าเยอะ อย่าเยอะให้มันหมายความว่า ถ้าคุณเลี้ยงเป็นแปลงใหญ่ ๆ แล้วมันอุ้มน้ำทีหนึ่งมันไปทั้งแปลง แต่ถ้าคุณเลี้ยงเป็นกอห่างๆห่างๆห่างๆมันอยู่ได้
อืม อืม
จะลงสิบกอก็ได้แต่แต่ละกอ isolate isolate ห่างๆ
อ่า
ก็อยู่ได้นะครับ
อืม หนึ่งในไม้ประดับที่ผมชอบก็คือเจ้ากุ้ยช่ายประดับเนี่ยแหละ มันเป็นเป็นพันธุ์เดียวกันกับกุ้ยช่ายที่เขากินกันไหม
ไม่เอ่อมันก็คือกุยช่าย แต่ว่าสีกับทรงต้นน่ะมันก็แตกต่างกันออกไป ถ้าจะเอามาทานก็ทานได้
นี่ไง
เดียวอันเดียวกัน
กำลังจะบอกเพราะหลายคนเลยเวลาที่ผมแนะนำไปเขาจะต้องถามว่าทานได้ไหม
ทานได้ทานได้
ผมก็ได้แต่ตอบว่าไม่เคยชิม การันตีว่าทานได้
<laughs> ทานได้ทานได้ คือต้นเนี้ยเขาชอบแล้งมาก
ครับ
แล้วเราอ่ะก็เลยเลี้ยงในกระถางที่ค่อนข้างเล็ก เพราะว่ารดน้ำยังไงมันก็ไม่แฉะ
ครับ
ข้อเสียของมันก็คือมันกลัวแฉะ ดังนั้นเวลาเลี้ยงเอ่อผมจะแนะนำลูกค้าว่าผสมกรวดลงไปที่ดิน
อืม กรวดเลยนะ
กรวดเลยครับ อย่างสมมุติ
ไม่ต้องหินภูเขาไฟนะกรวดเลย
อ่าไม่อ่าจริง ๆแล้ว บางครั้งในกระถางใส่หินภูเขาไฟ เพราะว่าถ้าใส่กรวดมันหนักมาก
อ่าเข้าใจ
เวลาขนย้ายยาก แต่ถ้าเกิดเราลงดินเอากรวดเม็ดเท่าถั่วเขียว อย่ากรวดเล็กเกินไปนะครับ
อ่า
สมมุติว่าเราจะไปปลูกอันนี้ ตุ้มมันแค่นี้ รอบๆเนี่ย เราก็ขุดหลุมใหญ่ขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็อยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
รอบๆเนี่ยเป็นกรวดหมดเลย โอเค รอด มันจะไม่เน่า มันจะไม่อะไรทั้งนั้น
อ๋อเดี๋ยวย้ำอีกทีนะ รอบๆขนาดเนี้ย เป็นกรวดไปเลย
เป็นกรวดไปเลย
แล้วพื้นมันนะฮะ ก็เป็นดินไป
พื้นพื้นพื้นมันก็มี มีกรวดหน่อยคือคือประมาณว่าหนึ่งนิ้วรอบ
โอ้
ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วรอบๆอะโรยเป็นกรวด
ไม่ต้องห่วงเรื่องดินเลย
ไม่ ไม่ต้อง เดี๋ยวมันก็แทงทะลุกรวดออกมา
อ่ามัน
ถูกดินเอง ถ้าไม่ได้ไม่สะดวก โอ้ยวุ่นวาย ก็เอาดินอะผสมกรวดครึ่งๆอะปลูกไปเลย หลักการนี้ใช้ได้กับโรสแมรี่ด้วย เพราะโรสแมรี่ก็เน่าเก่ง
อ่า ผมมาสังเกตได้เลยโรสแมรี่เอยหรือว่าไอ้เจ้ากุ้ยช่ายประดับเอยเนี่ย เกลียดน้ำมาก ทุกครั้งที่หน้าฝนมาเนี่ยผมภาวนาว่าอยู่เหลือหน่อยนะลูก อยู่เหลือหน่อยนะลูก
<laughs>
เพราะว่าอยากให้เขาเหลือเขาเหลือนะ แต่ว่าแค่ว่าไอ้ต้นที่มันอยู่ในจังหวะที่น้ำเยอะเกินไปนะ
อืมอืม
รากเน่าหมด อันนี้น่ารักเนอะอันนี้กุหลาบญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
กุหลาบญี่ปุ่นครับ กุหลาบพวกนี้เป็นกุหลาบที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง แล้วก็เลี้ยงง่าย
ครับ
ใช้สำหรับจัดสวนอังกฤษสวนอะไรพวกนี้ เพราะว่าเราพยายามหาดอกไม้ที่เลี้ยงง่าย
อือหือต้นนี้เนี่ยผมชอบมันมากเลย แล้วก็ตากล้องผมก็ชอบมันมากเลยก็คือ
รัสเซียนเศษ
เพราะอะไรรู้ป่ะ มันทนทน
<laughs>
แทบจะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยอ่ะ แล้วเขาก็ทนที่สุดในสวน
ใช่
ผ่านหน้าฝนมาสองหน้าเขาก็ยังอยู่
ใช่ใช่
อันนี้เนี่ยถ้าเราตัด โหดๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะแตกเป็นพุ่มใช่ไหมฮะ
แตกครับ แตก
เอาจริงๆแม้กระทั่งไอ้เจ้าเนี่ย firework ที่มันเป็นบานไม่รู้โรย
บานไม่รู้โรยครับ คือ firework เนี่ย ในหลาย ๆ สถานการณ์ต้นเวลามันเลื้อยติดดินมันออกรากได้
อ่า
มัน spreader ได้ อันที่เราเอาไปทดลองลงดินอ่ะ พอรากมันแตะดินเสร็จปุ๊บ มันสามารถอ่าอ่ากิ่งมันแตะ
กลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมา
แตะดินมัน แล้วอยู่ได้หลายปี
อืม
อ่า ก็ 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 work อยู่ ก็ work อยู่
เอาจริงๆสิ่งที่คุณสาธิตพยายามทดลองให้หลาย ๆ คนเนี่ย มันเป็น shortcut สำหรับคนที่จะเลี้ยงต้นไม้ เพราะว่าก็ได้โน้ตฮาวไปแล้ว
อืม
ได้รู้แล้วว่าอ่ะต้นนี้ปลูกเดือนนี้ได้ในบ้านเราต้นนี้ทนขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกัน เราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และนี่คือความสนุกของคนทำสวน
อืม ถึงเราจะทดลองมั่นใจยังไงนะ
ครับ
ผมจะบอกลูกค้าว่าเผื่อใจไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม้ที่ผมบอกว่าเลี้ยงง่ายที่สุดของที่สวนผม ผมลงไปแล้ว เจ็ดแปด บ้านไม่เคยมีบ้านไหนตาย ก็อาจจะตายบ้านคุณ เพราะว่า
แสดงว่าคุณเจ๋งมากนั่นน่ะนะ
อ่ะ คือ คือแต่ละบ้านจะมี จะมี weak point ของมัน
ใช่
ทุกอันเตรียมใจไว้ แล้วเราก็หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วเราค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดัดแปลงไป
เรียนรู้ ครับ
อย่าเพิ่งท้อ ปลูกไปเรื่อยๆ
ไอริส
ไอริสจริงๆแล้ว ตัวนี้มันไม่ใช่ไอริสแท้ มันคือ นีโอมาริกา อย่างตัวนี้เนี่ย เวลาใช้งานเนี่ย มันก็จะมี trick ของมันก็คือมันเป็นไม้ที่แบบชอบดินเลนเลน ดินเลวเลว
อ่าฮะ
ถ้าคุณไปปลูกมันดีมันตาย
ตัวนั้นก็น่ารักอ่ะ
อ่าตัวนั้นเป็น fiber optic glass ก็ตัวนี้มันก็ทำเป็นสวนแบบก้อนกลมๆเป็น modern อะไรพวกนี้ก็สวยอยู่
ครับ แล้ว เวลาเต็มที่เขาจะใหญ่ไหมฮะ
ใหญ่ได้กว่านี้เท่าหนึ่งครับ
อ่า
แล้วก็จริงๆอ่ะตัวนี้สามารถปลูกในที่ร่มได้แล้วก็ถ้าอยู่ในที่ร่มอ่ะมันจะ look green มากกว่านี้
อืม
อันนี้มันจะอยู่แดดจัดมันก็จะออกอาริโซนาหน่อยๆมันก็จะดูเป็นแบบมีมีเหลืองๆปนแต่มันโดยรวมแล้วมันก็เลี้ยงง่าย
อ่าฮะ ครับ อืมอืมน่ารักดีอันนี้ อันนี้คือหนึ่งในไม้โปรดผมแล้วผมก็เคยได้ไปจากคุณสาธิตนี่แหละ แต่ว่าพอมันเจอฝนเท่านั้นแหละ
อืมอืม
มันก็จากไป
คือจริงๆแล้วตัวนี้
ครับ
เขาอะชอบโหดๆนะแล้งๆแห้งๆแล้วแดดเปรี้ยงๆ
แรง อืม
คล้ายๆกับเจ้า Stipa tenue ก็คือถ้าเราเลี้ยงหมกๆมันไป
เขาจะชอบอากาศเย็นเป็นพิเศษ
อากาศเย็นมันจะมันจะค่อนข้างดีด้านิดนึงเอาสูตรเดิมนะผสมกรวด
กดเยอะ
ใช่แล้วก็สูตรเดิมอีกของหญ้าเทนนุยก็คือปลูกให้มัน isolate
ๆอ่า
อย่าปลูกกับรวมกับอันอื่นเช่นไม่มีอะไรเลยรอบๆมันมีอยู่อะไรแบบนี้หรือว่าเป็นกอต้นไม้มันก็อยู่ริมสุดอะไรแบบนั้นอ่าประมาณนั้น
ครับ อ่าโอเค คือจุดเนี้ยคุณสาธิตพามาดู ถือว่าเป็นแปลงทดลองในการปลูกของเขา
แปลงทดลองใช่ใช่
และเจ้าเนี้ยคือเจ้าที่หลาย ๆ คนรู้จักเวลาที่ผมเอาไปลง มันคือ Weeping Love Grass เวลาเขาโตเต็มที่เขาสวยมากเลย นี่ไง ฉี่เลยลูก ดีมาก
<laughs>
<laughs> ส่วนอันนี้เนี่ยไม่ใช่หญ้าแดงทั่ว ๆ ไป อันนี้ Firework
ใช่ครับลำ
ลักษณะของ
ลำต้นเขาจะแข็งกว่าแล้วเขาสสามารถตั้งตรง
อืม
อย่างต้นเนี้ย ตัดแค่ปีละครั้งเดียวแต่ถ้าเป็นเม็กซิกันตัดอย่างน้อยปีนึงต้องสามครั้ง
อ๋อ
อ่า
ตัดโคนอย่างที่บอก
ใช่ตัดตัดโคนให้แตกขึ้นมาใหม่
และอันนี้ฮะตัดโคนไหม
ตราบใดที่ยังสวยอยู่ก็ไม่ต้องยุ่งใช่เวลาเราปลูกหญ้าที่มันเป็นกอกอแบบเนี้ยมันจะทนนะแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกติดติดติดกันมันมันจะต้องตัดถี่กว่านี้นะครับ
ไม่ต้องยุ่ง ครับ อ่า ครับผม
แปลงทดลองในสามจุดเนี้ย ไม่มีการให้ปุ๋ยนะครับ
ครับ
ให้น้ำน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าอะไรตายอะไรรอดเราจะได้มีความรู้ให้ลูกค้านะครับตัวนั้นเป็น
รู้
Evening Primrose ตัวเนี้ยเป็นตัวที่มัน spreader ได้เองดังนั้นเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันก็ถ้าสมมุติในทุ่งหญ้าที่เราจะเลี้ยงทิ้งขว้างอ่ะ
ครับ
การที่เราอยากจะทำทุ่งเหมือนใน Instagram อะไรที่เขาโชว์อ่ะโอ้โหเป็นทุ่งสุดลูกหูลูกตาเราต้องหาไม้เลี้ยงง่าย
ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงง่ายไม่ว่า ขอแปลกตาพอสมควรอันนี้ลุกฝรั่ง
อืม แล้วตรงนี้ก็อีกอันหนึ่งที่ที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือพวก succulent
ตัวตัวนั้นไงที่ผมบอกว่าลงดินแล้วโอเค
โอ้ยนี่ไง สวยมาก เขาแข็งแรงเลยนะ
ใช่แล้วเลี้ยงง่ายมากแล้ว look green มากดูแล้วสบายตาดูแล้วชอุ่มทั้งทั้งที่ตรงเนี้ย
ใช่สวย แดดจัดแล้วก็แล้ง
แดดจัดแล้วก็แล้งนะเรามาดูแลแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือสัปดาห์สองสัปดาห์ต่อครั้งเท่านั้นนะ
อืม แล้วเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆ detail ต่างๆ นี่ก็คือไอ้เจ้าอะโลหรือหางจระเข้นี่มีความหลากหลายมาก แล้วก็ ทนมากเลย แต่ที่น่ารักคือมาปลูกรวมกับไอ้เจ้าแมคคาเดเมีย
ใช่ใช่ใช่ไม้ดอกพวกเนี้ย
อันนี้สวย
ก็ในในอนาคตเนี่ยก็อยากจะจัดสวนซักคูเลนต์นี่แหละเนี่ยในในกลุ่มพวกเนี้ยถึงได้ทำการทดลอง
อ่าฮะ ครับ ผมว่า อี พี นี้เนี่ยหลายๆคนที่รักต้นไม้แล้วก็อยากจะเป็นผู้ที่ทดลองเลี้ยงสายพันธุ์แปลกๆใหม่ๆ จะได้ความรู้เยอะแยะเลย แต่ถ้าเกิดว่าความรู้จาก อี พี นี้ไม่พอผมว่าแวะไปหาคุณสาธิตได้ที่จตุจักร
ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าทุกอาทิตย์ผมจะอยู่ทุกวันอังคารตอนเย็นผมจะไปตอนเย็นนะครับแวะมาได้ยินดีครับ
เป็นหนึ่งคนหนึ่งที่พร้อมให้คำแนะนำแล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นคำแนะนำที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตในโลกของการจัดสวนได้อย่างดีเลย
ยินดีให้คำแนะนำ
นี่แหละคือเรื่องราวที่ผมอยากจะแชร์ให้คนรักสวนอย่างคุณได้ติดตามชมครับ